โอ้ มาตรฐานของของอาจารย์สร้างไงบ่เนี่ย
ของของอาจารย์ทอใช่ครับทอไง
โอ้เอาอาจารย์ธวัชชัย โอ้อันตัวเราหมู่เช้านี่เขาก็นี่
เขาเขาครับเขาก็นี่อ่ะ
โอ้ยเขาก็ได้
ไอ้ไอ้ห้องห้องอาจารย์หน่อย
อาจารย์หน่อย คือการมัดโครงสร้าง ของ ปรมาจารย์ใหญ่ธวัชชัยบ่าว นี่เป็น บ่าวจุฬาบ่ มาลุ้นกันว่าระดับปรมาจารย์นี่สิเอียงซ้ายเอียงขวาหงวยเงีย สิจวดแซวหน้าแซวหลังสิโยนได้แต่งกันจักเที่ยบ่
มึงสิไป มึงจะสิไปคือประเทศอีกนะ
<laughs> ใส่สอบปูนวัสดุเหลือใส่ บ่ได้ใส่
เหนียวเหนียว
บ่ได้ใส่ผ้าใส่หยัง ต้นสามดวงถิ่มอยู่พุ่น ได้ห้าปีแล้วซุมนั้น ลมแห้งปล่อยอีกดวงหนึ่งลมคอยปล่อยอีกดวงหนึ่ง
ครับ
นี่ทุกสภาพนี่อีกดวงหนึ่งว่าวงเดือนก็มี อยู่ข้างทางนี้มีทั้งแบบผ้าปล่อยฝนตกฝนลงปล่อยได้พายุมาปล่อยแข่งพายุก็ได้
สร้างอะไร
เพียงแต่ว่าดูตารางลมแล้ว
สองมือครับขโมยยังผิดพลาด
ผู้ ผู้นอนอยู่อู่ ว่าอีกสองมื้อว่าหั่น อ่าตอนนี้นอนรอทำใจถาก่อน เอ้ยตามันได้มัด <laughs> ตาลอยแล้ว <laughs> ถึงแต่มาขึ้น
เดี๋ยวตั้งแต่เมื่อคืนนี่
เรื่องเรื่อง
อันนี้ผู้เพิ่นเหลาแต่เมื่อเช้านี่กำลัง เขาก็เหลา เหลาก้นมันบาดนี่
แต่ละครับ
เหลาหางเบือ
เย้
โอ้เบิ่งอันกงบ่าวว่าซั่นโง่หน้าโง่หลังว่ามันไม้แกล้งอันเขาก็บ่ปัน <laughs> อ่า
เอาโอ้ยเมื่อกี้ก็หัว
บ่เกี่ยวกับโง่เนาะ
แม่
อ่าขึ้นไปแล้วล่ม
สามหางไฟนะขึ้นไปแล้ว หางเขายังล่ำดาบอยู่เนาะ
เออ โอ้ยอย่าไปเปรียบเทียบใส่บั้งไฟแต่อันอันความรู้บ่มีอย่าไปเปรียบ <laughs> บั้งไฟเขาต้องดัดมันตรงอยู่เด้บ่เฮ็ดเลือดลาดจังซี่เด้บั้งไฟน่ะอย่าง
โอ้ย
เฮ็ดเนี่ยกูนี่เฮ็ดเนี่ยกูนี่
น้อยๆ เอออย่างน้อยๆมันก็ต้องได้ระดับนี้เด้ในตรงเปียอันนี้ยัง โง่ลงโค้ง <laughs>
อันนี้มันไม่ใส่ขี้มือมันใส่ร่มนะครับ
เออ บั้งไฟ บั้งไฟงานละเอียด
ไฟ ไฟงานเนาะ
ตัวนี้เบ้านี่ ถ้าบ่ใส่หางนี่ถือว่าเป็น เป็นวิชาวิทยาศาสตร์การคำนวณโดยแท้เปรียบเทียบใส่กันกับบั้งไฟก็คล้ายๆกัน
แม่ แบบบ่ใส่หาง
บั้งไฟนี่เป็นวิทยาศาสตร์ อ้างอิงไสยศาสตร์บ่ได้มันสิขึ้นฐานแล้วนี่ไปก้มกราบมุบมุบมุบโอ้ยไปเด้อปู่เอ้ยซอยลูกซอยหลานเด้อว่าไปที่ดีเด้อผ่านเด้อผ่านเด้อจ้างก็บ่ผ่านเฮ็ดบ่ถูกเป็นวิทยาศาสตร์ <laughs> เออ
บั้งไฟบั้งไฟใส่หางจังขึ้นอันนี้บ่าวบ่ใส่หางก็ขึ้น
อืม มันต้องมีสูตรคือกัน
ลองมึงลองมึงเนี้ยบั้งไฟบ่ใส่หางมันขึ้นบ่
ขึ้นไฟตะไล
อะไรนี่
<laughs> ขึ้นอยู่ไฟตะไล
ว่าสั่งเอาเบิ่งหน่อยว่า
เป็นเป็นสูตรสามส่วน
บาดนี้ตัวนี้ขาตัวนี้เอาครึ่งหนึ่งเราก็กรีดออกไป
อ่า
กรีดไปซ้ำตัวนี้ประมาณสิบสี่เส้น
เรื่องการเฮ็ดว่าวนี่รายละเอียดมีหลายแนวอยู่การวัด
เราก็เอาเราก็เอาแปดเส้น
ส่วนเซิน
แปดเส้น
อันนี้อธิบายบ่ได้เพราะว่าเราเป็นช่างไฟเป็นช่างเบา ให้เพิ่นอธิบายอย่างเดียว
ครึ่งหนึ่ง
บรรยายบ่ค่อยได้ปานใด
ได้บ่ได้คือบ่มีความรู้เลย เรื่องว่าว
สิบสี่ สิบสี่เราเอาเจ็ด เอาเจ็ด
อ่า เฮ็ดเป็นแต่เบาหาง
เส้น
แต่มันหันนี่ก็ปอบหอบหางใส่ได้หลาย <laughs> ยาวก็ได้แฮ่งดีมันรวยหลายรวยหลายกันไปเด้อ
เส้น
อ่าอืมเพิ่นมีสูตรของเพิ่นเด้นี่
อืม นี่ซ้ำนี่
ผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วอยากได้สูตรได้หยังก็ จังคอมเมนต์มา เดี๋ยวสิแจก
แจ้งมาเอา
แจกแจงไปให้ ถ้าสิไปเฮ็ดมันยากเท่าดวงละห้าหกร้อยหนึ่งซื้อเอาโลด ผู้เฮ็ดอยู่นี่ขายดวงละเจ็ดร้อยพร้อมธนูผู้นอนอยู่สิอันผู้นอนอยู่เปนขายดวงกะบาท
ฮะ
ผู้ผู้ผู้นอนอยู่เปขายดวงกะบาทเบาเบา
คันพาร่มก็
เบา เบาจุฬา
ประมาณพันหนึ่งนี่แหละครับ
โอ้แฮงหนักเข้าไปอีกเลยพร้อมธนูอยู่บ่
พร้อมคือกัน
โอ้ กลับมาซุ่มผู้นี้ดีกว่าผมคือบ่ผ่านเนาะมันแพงโพด ถามผู้นั่งอยู่นี่บาดนี่มันมีสามอาจารย์อยู่นี่ จักบาทดวงนี่สมมุติว่าเฮ็ดขายนี่สั้นอยู่นี่ แต่ก็ว่ามีผู้สนใจเบิ่งคลิปแล้วเอาดวงนี่นะติดต่อมากันนะมา จักบาท พร้อมสนุพร้อม
แต่จานเนี่ยมันจะขายตอนนี้
กระดาษบ่เกินสามร้อย
ฮะ
กระดาษสามร้อย
กระดาษสามร้อยตายห่าละบาทในสองนี่มัน
โอ้ยไม่ได้ขายหรอก
ก็ตายทีมันแล้วแต่ราคากันเดียวอย่างนี้เนาะ
สองนี่มันสิขายแพง ฮะ
ไม่ได้ขายหรอกไม่ได้ขายหรอก้
โอ
อารมณ์พันหนึ่ง
เอ้ย
โอ้นี่ขนาดเมตรหกสิบกันว่า
ค่าส่งก็สามร้อยพุ่น
เสียค่าส่งเพิ่มแล้วต่างหาก
นะบ่รวมส่งบ่
บ่อ่ะอันนี้
รวมส่ง
อันนี้ร่วมส่งกันบ่นี่
อืม
อืม
โอ้อันนี้ร่วมส่ง
แม่น
โอ้ตัวนี้ตัวนี้เพิ่น
ส่งไสล่ะ
ตัวนี้เพิ่นตัวนี้เพิ่นบ่ร่วมส่ง
มันจะไปได้
อันนี้มันขี่มามันขี่มันขี่มาเอง
ราคาสามร้อย เออ
ไปขี่เมาเองเลยแล้ว
ถ้าถ้ามารับเองรถพิเศษ
เออ
กันเองอะเนาะมารับเองฮอดบ้าน
อ๋อ
ไม่มีค่าส่งเสียค่าไปรษณีย์เขา
อ๋อหมายความว่าอยู่ต่างจังหวัดว่าสิเนาะ
หาลงกับพันหนึ่ง
แม่นส่งทางไกลครับส่งทางไกล
สั่งจาก สั่งจากภาคอีสานไปแล่นภาคใต้
แม่น
อืมประมาณพันหนึ่งก็พอซื้ออยู่ดอก
หาลงกับพันหนึ่งหาลง
ผู้นี้ผู้ปรมาจารย์ใหญ่เนี่ยว่าผาลมพันหนึ่งกระดาษนี่สามร้อย ขี่ขึ้นขึ้นรถไฟมาเอาเอง <laughs> แถมธนูให้พร้อม พูดถึงว่าราคาพันนี่ ในความรู้สึกของผู้ไทยนี่ ว่าบ่แพง
บ่แพง
เพราะว่าซื้อพันหนึ่งแล้วเนี่ยมันได้แล่นอยู่สามสี่ปีมันได้แล่นอยู่บ่คือบั้งไฟราคาสองพันนี่ซื้อไปปึ๊บหลุดมือมันนี่ขึ้นฐานถอยลงเนี่ยมื้ออื่นต้องเอาบั้งใหม่ละสองพัน
แม่นครับ
เสียเงินอาหารอีกต่างหาก
เสีย เสียค่าหน้าฐาน
เสียค่าจูดพร้อม
เออ เสียค่าจูดพร้อม มื้อนี้แบกไปบั้งหนึ่งซื้อมาสองพันมื้ออื่นไปก็ต้องซื้ออีกสองพันอ่าแต่ว่าบ่าวนี่ซื้อดวงเดียวพันหนึ่งเนี่ย
ไปสามปี
แล่นได้อยู่มันปีจนเขาถ้าเขาบ่ลักเอา
อืม
อ่า
ยามฝนก็แล่นได้
แม่น
ยามใดก็แล่นได้ถ้ามีเดินแล่น
อืม อืม พอซื้ออยู่ดอกว่าแล้วก็ได้ติดต่อเข้ามาเด้อพี่น้อง ผู้ใด เอฟ ซี ทั้งเบา เรื่องของฟืนของไฟก็ไว้พุ่นละฝนตกฝนลงเอาก่อน
เอาไว้ซะก่อน
อืม <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ใดส่วนหรือเดี๋ยวอาจารย์ผู้เพิ่น
โอ้ยอาจารย์อาจารย์เนี่ยฉ่ำเยอะอาจารย์
นอนอยู่เปนวะ เอออาจารย์นั่นขึ้นไปนี่ทรายหาหม่องอยู่หม่องนอนนั่น <laughs> เออสายเบา
โอ้ยสายเบาเนาะ
<laughs> เออพอหลุดจากมือไปแล้วขึ้นไปติดลมเลยทรายไป
เออ
หาหม่องอยู่หม่องนอนทรายนิ่มๆนั่นน่ะ ถ้าแม่นบั้งไฟก็โยกเบาๆโยกหมุนตีเป็นวงแคบๆ <laughs> อันนี้กำลังสิไปเอา อีแก่คือกันบ่
เดี๋ยวกันเนี่ย
ไอ้แก่คือกันไปมาติด เดี๋ยวจะมือได้ลมมาสิทำการดวลกัน สามดวงพร้อมๆกันเลยไผ
แต่บังไฟแต่บังไฟก็ยังตู้หางเนาะ
แม่น
เออปลาตัวนี้ต้องก็ตักตู้หางคือกัน
อืม อ่าตุกันไปเลย
ไปขึ้นดีบ่ดี
ไผขึ้นดีบ่ดีไผสิหันดีกว่ากัน
สูตรไฟสูตรบ้านเนาะ
ไผสิเอียงแท้ตั้ง <laughs> อ่าเทศทีเดียว
เออ ผู้ใดสิเทเดียว
จังเอาลงมาแก่เทศทีเดียวว่าไผสิขึ้นดีกว่ากัน
แต่เก่า พี่กายกับที่เดียวได้ล่ะขึ้นไปกับเที่ยงจอก็
อ่า เตียงจะรอดก็
เที่ยงจอก็
เอาละว่านี่ อ่าถ้าแม่นถ้าแม่นบั้งไฟก็คือว่าบั้งไฟกาบกล้วยนี่ดวลกันตั้งแต่บั้งแรกเลยล่ะบ่ได้มีการทดลองเลยล่ะ เฮ็ด แล้วก็ซี่ฮู้ไปทดลองเลยว่าขึ้นบ่ขึ้น ว่างัวของเสียกล้มตายบาดนี้บ่าวบ่ได้ปล่อยแล้วบาด
อ๋อ
กินลาบงัวซั่นแล้วก็แนวนี่
โอ้ยตามง้อแล้วปาน
โอ้ย
มันจะแนวแท้เนาะบาน
ของงัวอยู่ไสหรอเออของเสียกอยู่ไสล่ะ
อยู่ตรงน้ำโมกคุณ
อยู่ตรงน้องหมวก โอ้ย
โอ้ยมันจะแนวแท้เนาะมันสิมันสิได้มาสลองรถเกี่ยวไว้แท้เนาะวะ
อยู่บ่กินก็สิได้ลาบ โอ้ย ตายงานเขาแล้วบาดนี้ งานเขาบ่ได้เฮ็ดดอกเบา
เออบ่ได้เฮ็ดดอกบานนี่ไปไปบ้านเฮา
โอ้ย เขาโทรมาให้ไปปาดงัวว่าซั่นว่าบาดนี้ เอาจบข่าวพี่น้องสำหรับเทศนี่ <laughs> งัวตายแล้วบาดนี้เลี้ยงเบาเอาไว้ซะก่อนเลี้ยงม่วนไปเลี้ยง หม่องที่อิ่ม
โอ้ย
<laughs> เกาหัวยังงอกเลยบาด
ยอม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 ว่าสิมัน
งัว
ว่าสิมันทำแล้วว่าหั่นนี่
งัวแม่ยายจ้อยแซ่บงัวพ่อจ้อยรถเกี่ยวสร้างเบลรถเกี่ยว ของเสียกตาย นอนตายลึงงึงอยู่ตรงงูหมก
อ๋อ
โทรมาว่าให้ไปปาดว่าหั่น บ่พลาดหรอก
หรือมันบ่ทันฮู้ว่าจักบ่ทันฮู้
บ่ทันฮู้บ่ทันฮู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาเบามาก่อนเดี๋ยวถ้าไปพร้อมกันนะมัน
เออสัไปไปเอาผูทำแล้ว
เดี๋ยว อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถาบ่าวสิ่งก่อน
เดี๋ยว
บ่าวสิ่งกำลังเอาไปเอาอยู่พุ่นขวดเบียร์มันยังตั้งอยู่บ่ทันได้เบิดอยู่พุ่น
เอาเอาจริงกัน โอ้ยกินตะบอมอยู่
เออเขาไปประมาณมันเขาคือว่าง้อเอาจอใจวะ
ไป โทรมาไฟแก้วโทรมาแล้วหัน
อืม
มาครับ
เอาใส่ซาเล้งมาปานเฮียน
อ่า อ่ามาแล้วเนี่ยอาจารย์อีกอาจารย์หนึ่งอาจารย์ทั้งใต้
ไปล่ะ
อาจารย์สูตรอาจารย์ตาหวานเอาขวดเบียร์ยามนี้เตะลมมัน
แน่นอนนะวะ
เออสองดวง นี่โอ้กูกงหน่อยใช่ปะ
นะ
กงหน่อย
ไม่อะไร
กงกลางขึ้นหน่อย
มันจังเบา
โอ้ อ้าลาเนี่ย
เขาเน้นเน้นสวยงามครับไม่ได้เน้นอันนั้นปานนั้น
ว่า อืม
เอาความเนียบไปก่อนครับผม
ความเนียบความเนียบ
ซ้ำเห็นของไฟนะครับ
น่า อ่า
สวยงามไปก่อน
ติดตามอันนี้สองดวงสองดวง
ตัวนี้มาที่เฮ็ดนี่โค้งบาวอีแก่นะครับเลยนี่ บาวจุฬาครับ
นี่ ตัวนี้บาวจุฬาหน่อย
แม่นครับ
โอ้คือจัง โอ้เหลาเนียบก็ของสร้างหลุดเด้อ รูป ดูจากกงเนี่ย หน่อยซอยแหลม
เพิ่นเอาแบบไม่ไข่บ้านนี่เพิ่น
เพียวล่มเพียวบัง
ในบ้าน ในบ้านนี่ในบ้านให้กัน
อ่านี่
นี่ว่าจะเฮ็ดบาววงเดือนเนาะนี่ ตัวนี้
อ่า
แบบเน้นความสวยงามไปก่อน
อ่า
ความเนียบ เบิ่งแต่สนุกเลยครับนี่
เอาเอาไปเทสได้บาทไปเทสบาทไปไปไป
ลงสแลกนี่เบิ่งเบิ่งก่อนครับนี่กันหมอดครับ
ไป ไปเดี๋ยวสิเทสให้ฟังเสียง สมราคา ร้อยห้าสิบสองร้อยป่ะ เอาเบิ่งเฮ็ดเองแม่นบ่สนุกบ่ได้ซื้อกันบ่นี่
เฮ็ดเองครับเฮ็ดเอง
เฮ็ดเองไปฟังเสียงบ่
หัวหวายสูตรหัวหวายเด้อนี่
สุดหัวไว้ แต่เราเป็นพลาสติกสายเป็นพลาสติก โอ้ ดังว่าเป็นคนเมาบ่ทันสั่ง
งานครับต้องเข่งขึ้นอีกตัวนี้
<laughs> ตัวนี้เฮ็ดใหม่บ่นี่สนุหน่อยตัวนี้
ฮะ
นี่นี่
แม่นหนึ่งก็ไม่กัน เกียร์เข้าไม่ท้ายจริง
ว่าเอาไปเทสบ้างกันนะ
ของไม่ตัวนี้
อ่ามีผู้สนใจ โอ้ยมันคือเสียงเฒ่าแท้ โอ้
เดี๋ยวลองเข่งยักบันเลย
เอาขึ้นอีกจักขี้มั้ง น่า อันอาจารย์นักดนตรีลงศูนย์ละบัด ขี้เจ้าขี้เล็งได้บัด เออคือคือ เออ โอ้ลงถูพร้อม
มา
เอ
ไทยก็เก่าเห็นว่า
อ ขี้เจ้าขี้เร่งมาตรฐาน
นี่จังหวะมันอยู่
มีจังหวะอยู่คันใส่ขึ้นไปเทิงฟ้าเสียงบ่เป็นแนวนี้ เลี้ยงเบาก็ยกไว้คันสิท่าเลี้ยงกัน ไปคั่วงัวซะก่อนบาดนี้ แนวสิ อิ่มท้องมื้อแลง <laughs> ไปไปหาปาดงัวเขาก่อนบาดนี่
ไปก่อนพี่น้อง ไปงัว
<laughs>
จังว่ากันเรื่องบ้าจังว่ากัน